สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา kkn5 Weekly ประจำวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2565 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน คัดเลือกตัวแทนศูนย์เครือข่าย เพื่อแข่งขันระดับเขตพื้นที่ นายสุขสันต์คุ้มบัว นายทองสุขเกี้ยงพร้อม และนายสุรพลสอนเสนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เป็นประธานเปิดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ในระดับศูนย์เครือข่ายโรงเรียน เพื่อคัดเลือกตัวแทนศูนย์เครือข่าย โดยกิจกรรมแต่ละศูนย์เครือข่ายจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-5 สิงหาคม 2565 จำนวน 17 ศูนย์เครือข่ายประกอบด้วย ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนโนนหันนาหนองทุ่ม สถานที่จัดงานโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนภูผาม่าน สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านปากกล้วย ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนชุมแพ สถานที่จัดงานโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนวังหินลาดหนองไผ่ชัยสอ สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านกุดเข้ห้วยบง ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนมิตรสัมพันธ์ สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านโคกสูง ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเสมาสีชมพู สถานที่จัดงานโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนนนทองนนทัน สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านนนทอง ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนลุ่มน้ำบอง สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านหนองกรุงธนสารโสพล ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนแก่นว่าเซิน สถานที่จัดงานโรงเรียนหนองกรุงเซินหนองโนพัฒนา ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนบุรพา สถานที่จัดงานโรงเรียนหัวนาจระเข้หนองแปน ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนหนองเรือ สถานที่จัดงานโรงเรียนชุมชนหนองเรือ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านโนนฟันเรือบ่ายาววิทยา ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนภูเวียง สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านนากั้นเหลือง ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเวียงเก่า สถานที่จัดงานโรงเรียนภูเวียงวิทยายน ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนหนองนาคำ สถานที่จัดงานโรงเรียนชุมชนหนองนาคำ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนนาจารย์ซำยาง สถานที่จัดงานโรงเรียนนาจารย์นาเจริญโนนทัน และศูนย์เครือข่ายโรงเรียนดงชมพู สถานที่จัดงานโรงเรียนบ้านผาขาม โดยการแข่งขันเป็นการคัดเลือกตัวแทนศูนย์เครือข่าย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 25-27 สิงหาคม 2565 ซึ่งโรงเรียนในเขตอำเภอชุมแพร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยจะมีพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 25 สิงหาคม 2565 ณ โรงเรียนชุมชนชุมแพ พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา KKN5 Weekly ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย